สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวา66นี้มีเรื่องอะไรกันบ้างก็แวะเวียนมารับฟังรับชมกันเพลินๆนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรโอ้โหนะในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยแหมมันบางทีเนี่ยมันมีคนเนี่ยคอยที่จะ control คุณอยู่นะหรือว่าคุณเองอาจจะไปติดนะสาวติดหนุ่มนะครับแหมอันนี้ก็อาจจะ ห้ามกันยากนะไอเรื่องความอยากนะครับหรือบางอย่างเนี่ยนะไอเรื่องการ control เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคนเนี่ยที่เอาเงินมาล่อคุณนะเอาเงินเนี่ยมาเหมือนแบบใช้ให้คุณเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะว่าเอ้ยถ้าเรามีสติเนี่ยรับมือกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะรับมือได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เรื่องถัดไปนะครับโอ้โหบอกว่าเรื่องความช้ำใจนะช้ำอกช้ำใจปัญหาที่เข้ามาพัวพันในชีวิตนะปัญหาที่เข้ามานะสุมรุมในชีวิตอันนี้ก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆงัดกันไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาแบบโอ้โหดีดนิ้ว ปัญหาหายใครก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบางทีเนี่ยปัญหาเราเป็นคนก่อขึ้นมานะเราก็ต้องเป็นคนที่แก้ปัญหานะ กลับไปนะครับแหมกลับไปเลยทีเดียวนะครับยังไงเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้แก้ปัญหาให้ได้นะครับชาวราศีพิจิกนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับเขาพูดถึงอะไรนะพูดถึงในเรื่องของภาระที่คุณต้องแบกเอาไว้นะสิ่งที่คุณต้องเจอนะครับยังไงเนี่ยเขาบอกว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยเอาอยู่แล้วนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาดั้งเดิม เป็นปัญหาที่คุ้นเคยนะเป็นปัญหาที่ว่ามันมาตลอดนั่นแหละนะ คุณเองก็รับมือกับมันได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็แค่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมี หาทางออกหาทางแก้ไขในชีวิตกันไปนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปครับผม